วัดกำแพง แสมดำ บางขุนเทียน เป็นวัดราษฎร์ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2300 เกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงพ่อไปล่ หรือหลวงปู่ไปล่ อุโบสถ ภายในอุโบสถ กราบพระประธาน พระพุทธรูปปูนปั้น หน้ายิ้มแย้ม ลงรักปิดทอง ด้านหลังมีพระพุทธรูปเนื้อทอง ปางห้ามญาติ ปางห้ามสมุทร ด้านหน้ามีพระพุทธรูปเนื้อทอง ปางมารวิชัย 3 องค์ และสาวกซ้ายขวา กราบพระพุทธรูปทุกองค์ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ พระสงฆ์ทำวัดเช้า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ภาพอุโบสถโดยรอบ มณฑปหลวงพ่อไปล่ ภายในมณฑป กราบหลวงพ่อไปล่ กราบพระพุทธรูปทุกองค์ กราบพระพุทธบาทจำลอง กราบหลวงพ่ออู่ทอง กราบพระพุทธรูปทุกองค์ หอระฆัง ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ